ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักครับ วันนี้ก็พบกับผมทิดบ้วนบางประมะ อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับ เราคุยกัน นะ ก็มีเรื่องราวที่เป็นสาระความรู้ที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับแล้วก็ช่วงนี้ผมก็นำเสนอเรื่องของพันธุ์พืชใหม่ นะครับจากที่แนะนำให้รู้จักกับพันธุ์ เห็ดฟาง ของกรมวิชาการเกษตรไปแล้ว นะครับหลายท่าน ก็อาจจะ ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังนะที่ทิดบ้วนบางมะมาได้ให้รายละเอียดไว้เกี่ยวกับเรื่องของเห็ดฟางพันธุ์กวกสทชหนึ่ง นะครับซึ่งได้รับการรับรองพันธุ์มาเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จะแนะนำให้รู้จักพันธุ์ถั่วเหลืองใหม่ครับ พันธุ์ถั่วเหลืองพันธุ์นี้ นะ ก็มีชื่อว่าพันธุ์ กวก เชียงใหม่เจ็ด นะครับ กวกก็ย่อมาจากกรมวิชาการเกษตร เชียงใหม่เจ็ด นะครับแต่เดิมเราก็มีพันธุ์ถั่วเหลืองถ้าเราไล่กันมาตั้งแต่อดีต ก็เริ่มจากสจหนึ่งสจสองสจสามสจสี่สจห้า นะฮะแล้วมาในช่วงหลังๆเราก็มี ถั่ว ถั่วเหลืองพันธุ์ เชียงใหม่ หกสิบ นะฮะ แล้วก็เชียงใหม่ หก นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ถั่วเหลืองในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้ถั่วเหลืองพันธุ์กวกเชียงใหม่เจ็ดเนี่ย ก็ได้รับการ รับรองพันธุ์เมื่อ วันที่สิบสอง กรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็สองสามปีมาแล้ว นะครับก็หลายคนก็คงอยากรู้แล้วล่ะเอ๊ะ เอาแล้วมันดียังไง คืออย่างนี้ครับ ถั่วเหลืองกวกเชียงใหม่เจ็ดเนี่ย มันจะมีการเจริญเติบโตลักษณะต้นนะ มีการเจริญเติบโตแบบกิ่งทอดยอด รูปร่างใบกว้าง มีสีเขียวเข้ม ดอก จะออกเป็นสีม่วง ขน สีน้ำตาล โคนต้นอ่อน จะมีสีเขียว ฝักแก่ จะมีสีน้ำตาล เปลือกเมล็ด จะมีสีเหลือง ขั้วเมล็ด จะมีสีน้ำตาล เปลือกเมล็ด กึ่งมันกึ่งด้าน แล้วก็รูปร่างเมล็ด จะค่อนข้างกลม นะค่อนข้างกลมนะครับ ลักษณะทางการเกษตรนั้นปกติ พอปลูกไป อายุดอก ก็จะออกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดวัน นะฮะ ประมาณสามสิบแปดวัน อายุเก็บเกี่ยว อยู่ที่ เก้าสิบสามวัน นะครับ ความสูง ของต้นก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปด เซนติเมตร จำนวนข้อของต้นมีทั้งหมด สิบสองข้อต่อต้น จำนวนกิ่ง จะมี หนึ่งถึงสอง กิ่ง ต่อต้น นะครับจำนวนฝัก จะมี สามสิบสี่ ฝัก ต่อต้น จำนวนเมล็ดต่อฝัก ก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองสี่ เมล็ดอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย แต่ประเภทมันอีกจุดสองสี่มันไม่เป็นเมล็ดอยู่แล้วนี่เป็นค่าเฉลี่ย ก็หมายความว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ สองถึงสาม เมล็ดต่อฝักกันแหละแล้วมันมาเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดสองสี่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด ก็คือ สิบสามจุ หก ห้าเก้า กรัม นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้ ทิดบ้วนบางประมาก็ต้องว่าไปตามรายละเอียด จากเอกสารของกรมวิชาการหนังสือพิมพ์กสิกร นะครับ ฉบับ ที่หนึ่งทับสองห้าหกแปด นะครับที่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องเหล่านี้เอาไว้ พอเราดูข้อมูลว่า ไม่มีจำนวน ต้นหนึ่ง นะสิบสองข้อ ต้นหนึ่งมีสองกิ่งสามสิบสี่ฝัก ต่อต้น นะน้ำหนักหนึ่งร้อยเมล็ด สิบสามจุดห้าเก้า เราจะมองเห็นเลยว่าโอ้ ผู้วิจัย เวลาเขาศึกษานั้น เขาต้องมีการบันทึก รายละเอียดต่างๆไว้มากมายนะครับ งั้นคุณสมบัติทางเคมีของเมล็ด จะมีปริมาณน้ำมันในเมล็ด ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ปริมาณโปรตีน สามสิบห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พื้นที่ที่แนะนำให้ปลูก พันธุ์กวกเชียงใหม่เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็เหมาะที่จะปลูกถั่วเหลืองในฤดูแล้ง อันได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน สุโขทัย ขอนแก่น จังหวัดเลย แต่ถ้าปลูกในฤดูฝน ก็แนะนำให้ปลูกทางเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน และที่สำคัญก็คือว่า ควรจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ที่ ระยะฝัก เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ถ้าหากว่าเราเก็บ ล่าช้า หรือว่าทิ้งไว้ในแปลง นานเกินกว่าอายุเก็บเกี่ยว มันจะเสียหาย เสียหายยังไง เพราะเสียหายก็คือฝักจะแตก นะครับ แล้วก็ผลผลิตก็จะเสียหายด้วย ผมว่าท่านฟังมาเท่านี้ หลายคนคงจะสนใจแล้ว ถ้าใครสนใจ โดยเฉพาะพี่น้องทางภาคเหนือและจังหวัดที่ผมได้กล่าวมานะครับ ก็ติดต่อที่ ศูนย์วิจัยพืชไร่ เชียงใหม่ สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้าสามสี่เก้า แปดห้าสามหก ทวนอีกทีนะ ศูนย์ ห้าสามสี่เก้า แปดห้าสามหก แล้วก็จะขอซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้าสามสี่เก้า แปดห้าเจ็ดแปด ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด แปด ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นี่ สมัยผมเป็นอาจารย์ สอนวิชาโรคพืชไร่ ผมพานิสิต ไปศึกษาดูงาน นะฮะขึ้นเหนือ ก็ได้ไปอาศัย ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่นี่แหละนะครับ เป็นที่พักสำหรับนิสิตที่พาไป ผลงานวิจัย พันธุ์เชียงใหม่เจ็ดนี่ ก็ต้องปรบมือ ให้กับคณะผู้วิจัย ผู้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์ถั่วเหลืองกวกเชียงใหม่เจ็ด ก็ประกอบไปด้วย นางสาวรัชนีโสภา นายสิริพงษ์เตจะ นางสุภารัตน์บำรุงศรี นางสาว ณัฐยาชัยมณี นายพรศักดิ์ดวงพุตาน นายสุทัศน์ ปินตาเสน อันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ แล้วก็มีนางสาวระวีวรรณเชื้อกิติศักดิ์ และนายสุประชัย อติชาติอยู่ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่น แล้วก็มีนายสุรศักดิ์วัฒนพันสอนอยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัย นางสาววิภารัตน์ ดำริเข้มตระกูล อยู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดเลย แล้วก็นายสุริยนต์ ดีดเหล็ก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแม่ฮ่องสอน นะครับและนอกจากนั้นก็ยังมี เกษตรกร ผู้จัดทำแปลงเปรียบเทียบทดสอบพันธุ์เพราะว่าเวลาเขา ปลูกในศูนย์วิจัยแล้วก็ต้องไปทดสอบที่แปลงเกษตรกรซึ่ง ก็เราไม่สามารถที่จะนำมาเอ่ยชื่อเสียง เรียงนามได้หมดนะครับนี่เป็นผลงานที่ ต้องชื่นชมแล้วก็ปรบมือแล้วก็ขอเอ่ยนามท่านเหล่านี้ไว้เป็นเกียรติประวัติด้วย ทีนี้ถ้าเผื่อว่าท่านอยากจะรู้ว่า กว่าจะได้พันธุ์นี้มาเนี่ยนะ เขาต้อง มีความทุกข์ยากลำบากขนาดไหน นะทุกคนก็ทุ่มเทเพื่อถั่วเหลือง ถามว่าถั่วเหลืองสำคัญยังไง วันนี้บ้านเราเนี่ยนะครับ พื้นที่ผลิตถั่วเหลือง ไม่พอใช้แหละครับ หลายคนกินน้ำเต้าหู้เรียกน้ำเต้าหู้ นั่นแหละก็คือน้ำถั่วเหลือง นะครับ ฉะนั้นผลผลิตถั่วเหลือง อ ที่ผลิตได้ในประเทศ ไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ เราผลิตได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความต้องการใช้ทั้งหมด ศูนย์จุดเจ็ด เองนะ ยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเราถูกจำกัดโดยสภาพภูมิอากาศ นะ แต่ความต้องการการใช้ถั่วเหลือง มากมาย นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการบันทึกไว้ว่าพื้นที่ปลูกถั่วเหลือง ก็มี ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้า ล้านไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภาคเหนือ ผลิต ถั่วเหลืองในประเทศได้ทั้งหมด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ตัน มีผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่ และที่ผ่านมานั้น พันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากที่สุด ก็คือพันธุ์เชียงใหม่ หกสิบ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง ปรับตัวได้ดี เพราะฉะนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูก ทั้งประเทศก็จะปลูกพันธุ์นี้ แต่ว่า เนื่องจากว่า มีการ ต้นทุนสูง นะครับ แล้วก็ผลตอบแทนก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีความต้องการถั่วเหลืองในประเทศเยอะ แต่ว่ามันก็มีจุดจำกัดหลายอย่าง นะฮะ เพราะฉะนั้น ในปัจจุบันเราก็ยังต้องมีการนำเข้า <coughs> นะครับ นำเข้าถั่วเหลืองมาจาก ต่างประเทศ และเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากถั่วเหลืองในหลากหลายรูปแบบเยอะแยะ ทีนี้กว่าที่เขาจะได้พันธุ์กวกเชียงใหม่เจ็ดมาเนี่ยนะ เขาเริ่ม ปรับปรุงพันธุ์โดยที่ ดำเนินงานที่ศูนย์วิจัย พืชไร่เชียงใหม่ ในฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ย้อนหลังไป สิบแปด ปีที่แล้ว ก็ปลูกถั่วเหลืองพันธุ์พันธุ์แม่ ที่มีโค้ดว่า ที จี หกแปด ซึ่งฝักดก แล้วก็พันธุ์พ่อ คือ พี เค เจ็ดสามแปดหก ที่ให้ผลผลิตสูง พันละห้ากระถาง นะปลูกพ่อแม่พันธุ์สามครั้ง แต่ละครั้งห่างกันเจ็ดวัน เพื่อให้ดอกตัวผู้และตัวเมีย สำหรับผสมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เพียงพอ เมื่อถั่วเหลืองเริ่มออกดอก จึงผสมพันธุ์โดยวิธีการผสมพันธุ์แบบมาตรฐาน เมื่อฝักถั่วเหลือง เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้น ก็ทำการเก็บเกี่ยวเมล็ดถั่วเหลืองจากต้นแม่พันธุ์ที่ผสมติด แยกฝักในแต่ละคู่ผสม ได้เมล็ดลูกผสม ชั่วที่หนึ่ง สามเมล็ด การคัดพันธุ์เขาก็ดำเนินงานที่ ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ในช่วง ฤดูแล้งและก็ฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ปลูกขยายเมล็ด ที่ผสมได้ ใน ช่วงที่หนึ่งในบล็อกปลูก พร้อม พันธุ์พ่อแม่เพื่อตรวจเช็คความถูกต้องของคู่ผสม เก็บเกี่ยวและกระเทาะเมล็ดแยกในแต่ละคู่ผสม ในช่วงที่สองหมายถึงรุ่นที่สองเนี่ยนะ พ่นสารละลายแขวนลอยของสปอร์ สาเหตุโรคราสนิมสองครั้ง อันนี้เป็นการทดสอบ นะความต้านทานโรคราสนิมและเพราะว่าปกติการปลูกถั่วเหลืองเนี่ย โรคที่สำคัญคือโรคราสนิม นะครับเขาก็ทำการ ที่จะ สปอร์ของโรคราสนิมฉีดสองครั้ง ในช่วงระยะ การเจริญเติบโตทางต้นและก็ระยะออกดอก โดยใช้เกณฑ์การให้คะแนน การเป็นโรคราสนิม นะ ก็อันนี้ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อ นะครับ อ่าก็เอาเป็นว่าเขามีมาตรฐานของเขาละ ถ้าพบว่าต้นไหนเป็นโรคราสนิม มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำลายโดยถอนทิ้งไปเลย ส่วนต้นที่เหลือ คือเป็นน้อยกว่า ห้าสิบ ก็จะเก็บเกี่ยว แบบเมล็ด ต่อต้น ในช่วงที่สามถึงช่วงที่ห้า นะแล้วก็เก็บเกี่ยวแบบเมล็ดต่อต้นในช่วงที่หก คัดเลือกต้นที่มีลักษณะ ทางการเกษตรที่ดี อายุเก็บเกี่ยวปานกลางคืออยู่ที่ แปดสิบห้า ถึง ประมาณ หนึ่งร้อย วัน และก็เก็บเกี่ยวแบบแยกต้น ในช่วงที่เจ็ด นะครับ คัดเลือกแถวที่มีลักษณะทางเกษตรที่ดีและคาดว่าจะให้ผลผลิตสูงเก็บเกี่ยวแบบแถวรวมแถว ขยายเมล็ดจากแถวหรือสายพันธุ์ที่คัดได้เพื่อเตรียมสู่ขั้นตอนการประเมินผลผลิต จากนั้นก็มีการประเมิน ผลผลิตครับ นะฮะ ก็ การประเมินผลผลิตนะเขาดำเนินการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยปลูกเปรียบเทียบกับพันธุ์ถั่วเหลือง ทั้งในสภาพแปลงทดลอง ในศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ และก็ในไร่ของเกษตรกร ในแหล่งปลูกถั่วเหลืองที่สำคัญ ตามแผนการทดลองโดยใช้ ถั่วเหลืองเชียงใหม่ หกสิบ และก็เชียงใหม่หก เป็นพันธุ์เปรียบเทียบ ในฤดูแล้ง สิบสอง แปลง ฤดูฝน เก้า แปลง รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แปลงทดสอบ นะครับ เปรียบเทียบ ดำเนินการที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ในฤดูแล้ง ของและก็ฤดูฝน สองห้าหกหก สองห้าห้าหก ถึง สองห้าห้าเจ็ด รวม สี่ แปลง แล้วก็วางแผน นะฮะทดสอบ ทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ในบล็อกที่เรียกว่า อาร์ ซี บี ดี นะครับจำนวนสองซ้ำ ที่ผมเล่าให้ฟังละเอียดมากเนี่ย เพื่ออะไร เพื่อจะได้เห็นว่า ท่านต้องนึกนะว่าเวลาจะปลูกเปรียบเทียบ มันไม่ใช่เนรมิตขึ้นมา มันต้องเอาเมล็ดถั่วเหลืองไปปลูกกว่ามันจะงอกกว่ามันจะเก็บกว่ามันจะเก็บเกี่ยวแล้วนี่ดูสิเขาทำมาตั้ง กี่ปี และพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาก็ดำเนินการในไร่ของเกษตรกร รวม สิบสาม แปลง คือปลูกที่เชียงใหม่ สอง แปลง แพร่ หนึ่ง แปลง น่าน สอง แปลง สุโขทัย หนึ่ง แปลง ขอนแก่น หนึ่ง แปลง จังหวัดเลย หนึ่ง แปลง รวม แปด แปลง ในฤดูแล้ง และที่จังหวัดเชียงใหม่ สาม แปลง ที่แม่ฮ่องสอน สอง แปลง รวม ห้า แปลง ในฤดูฝน นะครับ โดยวางแผนการทดลองแบบ อาร์ ซี บี ดี จำนวน สี่ ซ้ำ ประกอบด้วยถั่วเหลืองจำนวน หก สายพันธุ์ นะครับ จากการประเมินผลผลิตทั้ง สาม ขั้นตอน ก็พบว่า สายพันธุ์ ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ขีดสองสี่ อันนี้ตอนกว่าจะมาเป็นชื่อพันธุ์เนี่ยมันต้องมีรหัสเป็นโค้ดไว้ ให้ผลผลิตเฉลี่ยทั้ง สอง ฤดู สามร้อยสี่ กิโลกรัมต่อไร่ ได้สูงกว่าเชียงใหม่ หกสิบ และเชียงใหม่ หก นะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็ได้สูงกว่าเชียงใหม่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเชียงใหม่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ในที่สุด นะครับ ก็มีการ ทดสอบมาตามลำดับเอาเป็นว่าเขาปลูกเปรียบเทียบมาเรื่อย จนที่สุด สิบสอง กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เสนอคณะกรรมการวิจัยปรับปรุงพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร และได้รับการรับรองเป็นถั่วเหลืองพันธุ์ กวกเชียงใหม่ เจ็ด เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่มีอาชีพปลูกถั่วเหลือง ก็กรุณาไปติดต่อนะครับ ถ้าจะติดต่อซื้อพันธุ์ ติดต่อที่ศูนย์วิจัย และพัฒนา เมล็ดพันธุ์พืชเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด แปด และผมก็ขอปรบมือให้คณะนักวิจัย และก็ขอบพระคุณข้อมูลจากหนังสือ กสิกร นะ ปีที่ เก้าสิบแปด ฉบับที่ หนึ่ง ทับ สองห้าหกแปด ที่มานำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบในวันนี้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร